ใช่นะคะเป็นงานกิจกรรมดีๆนะคะก็
บ้าง ค่ะ ดูแม่น้องมิวดูแม่น้องมิว ใช่ไหมคนเนี้ย่สวยเนาะ
ใช ใช่แม่น้องมิวนะคะ
ค่ะ
อ้าวไหนๆพูดถึงเรื่องน้องมิวแล้วนะคะ ก็น้องมิวตอนนี้ก็มีข่าวอยู่เนาะมีข่าวอะเอาน้องมิวขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทันไหมทันแหละนะคะ น้องมิวนิษฐา
น้องมิวว่าแฟนคลับเยอะเนาะ
น้องมิวนิษฐาค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็มาร่วมงานมากับคุณแม่นี่แหละค่ะรวมไปถึงมีข่าวกับพี่โป๊ปค่ะกุ๊กกิ๊กกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อืม ใช่คนก็บอกว่าละครจบแต่คนไม่จบ เพราะว่าแต่ดูภาพนี่มันดูสวีทวิดวิวแล้วเขาบอกว่าออกพอละครจบเนี่ยมีการติดต่อบ้างไหม
ใช่มีทานข้าวกันอะไรอย่างนี้นะคะสานสัมพันธ์รักกันหรือเปล่าตัวน้องมิวเองเขาก็เคยบอกนะว่าเขาก็มีคนคุยอยู่แล้วนอกวงการ
เออ ค่ะ
แล้วเขาจะว่ายังไงล่ะคะ
ให้เคลียร์กันอีกชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่า
ใช่ ไปเลยค่ะ
แต่ว่าแบบพอได้รู้จัก คุณแม่ดูไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ เราเองนี่แหละตื่นเต้นยิ่งกว่าอีก
เห็นบนเวทีแบบแอบมีน้ำตาคลอด้วย
มีน้ำตาคลอมีซึ้ง
ว่าจะแบบว่าไม่นี่แล้วนะ แต่ว่าเหมือนกับพอพูดแล้วมัน เหมือนกับมันไม่รู้สิมัน
ตื้นตัน
ตื้นตันค่ะ
โดยส่วนตัวเรารู้จักกับโครงการตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักมาก่อนเลยค่ะ เพิ่งมารู้จักตอนที่แบบเขาติดต่อมาแล้วเราก็เลยลองไปดูว่ามูลนิธินี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเพิ่งรู้จัก
อืม
แต่ว่าแบบพอได้รู้จักเรารู้สึกแบบโหดีใจมากที่มีมูลนิธินี้ขึ้นมา
พอรู้
เพราะว่า เหมือนกับเขาเลี้ยงดูได้แบบดีเหมือนแม่จริง ๆ เลยค่ะทำให้แบบว่าเด็กที่เขาแบบมีความ ไม่อบอุ่นในครอบครัวบางคนอาจจะแบบว่าเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่เสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพอเขาได้มาอยู่ในมูลนิธิเนี้ยมันเหมือนกับได้เติมเต็มให้เขากลายเป็นแบบเหมือนเด็กที่มีครอบครัวปกติอะค่ะ
ตอน
วันนี้พอได้มาเจอน้องๆสาวๆเป็นยังไงบ้างครับผมหลายคนเลย
น้องๆน่ารักมากเลยค่ะ คือพอดีว่าตอนนั่งข้างล่างเรานั่งอยู่ข้างหน้าน้องเขาก็แบบเรียกพี่มิวพี่มิวขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยบางคนก็มาแกล้งดึงผมหันไปแล้วก็แบบไม่ทำเป็นไม่มองอะไรเงี้ย <laughs> น้องเขาน่ารักเขาดูเหมือนไม่ได้เป็นเด็กที่กำพร้าหรือว่าอะไรเลย คือน้องเขาดูแบบว่าสมบูรณ์แบบ คือดูแบบเป็นเด็กอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อยากให้ฝากเกี่ยวกับมูลนิธินี้หน่อย
ครับจะช่วยเหลือได้ยังไงคุณผู้ชมช่วยเหลือ
ค่ะก็มูลนิธินี้นะคะ บางคนอาจจะไม่มีเวลามาดูเด็กหรือว่าอะไรเงี้ยก็ อาจสามารถส่งเงินบริจาคมาได้ค่ะ ซึ่งมูลนิธิเนี้ยมิวอยากจะบอกว่าเป็นมูลนิธิที่แบบ มันเยี่ยมเยี่ยมจริงๆอะค่ะก็อยากจะฝากให้คนช่วยกันบริจาคเข้ามา เพราะว่าคือน้องๆเนี่ยที่อยู่ในมูลนิธิเนี้ยมันเยอะมาก แล้วจำเป็นจะต้องใช้เงิน ค่อนข้างจะเยอะในการดูแลเด็กเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิวครับพอดีมันมีเว็บไซต์ลงว่าแบบเอ้ยเนี่ยเราแอบไปเที่ยวต่างจังหวัดกับโป๊ปแล้วก็มีซบกันด้วยอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่า
อืม เหมือนกุ๊กกิ๊กนอกจออะไรอย่าง
เราไปต่างจังหวัดกับพี่โป๊ปเหรอ
พี่โป๊ปเมื่อไม่นานมานี้
ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ มี
ที่เราไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคือไปหัวหินค่ะ ไปถ่ายแบบ แต่ว่าไม่ได้ไปกับพี่โป๊ปนะคะ ไปถ่ายคนเดียวค่ะ ไปกับแม่ค่ะ
อืมแล้วกับพี่โป๊ปนี่มีโอกาสได้ไปกิน
อ่าที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า
ข้าวกันไหม
ไม่มีเลยค่ะ เจอล่าสุดก็คือไปดูละครตอนสุดท้ายด้วยกันกับทุกคนในกองมีพี่คิงแบบทุกคนเลยค่ะ
เหมือนในข่าวเขาบอกว่าแอบแบบมีซบกันนอกจอด้วยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรา
อืม
ไม่ ไม่มีเลยไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
หลังจากละครจบนี่เรา
อืม
ไม่ติดต่อกัน
แบบได้ติดต่อ
อ่
ไหมคะ
กันบ้างไหม
า
ไม่มีติดต่อกันเลยค่ะก็คือเจอล่าสุดก็คือวันนั้นแหละค่ะ
มีไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างไหมเอ่ย
มีเป็นกลุ่มไลน์ประวันรุตค่ะก็
อ๋อ
นานๆจะคุยกันทีไม่ค่อยมีใครคุยส่วนใหญ่กลุ่มก็จะแบบว่ามีพี่เอนั่นแหละคุยมาบ่อยสุด
มีโอกาสจะ
แต่ว่าไม่ได้มีไปไหนกันสองต่อสองเร็ว
ไม่ม
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ีโอกาสเลยค่ะ
หลายๆคนลุ้นว่าให้ให้เราเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะ spark กันไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
รัก
ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าเหมือนกับ <laughs> มิวกับพี่โป๊ปคุยมากันแบบว่าเป็นพี่น้องตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็เหมือนกับเขาก็ไม่มีอะไรปิดบังเราคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเห็นตัวจริงของเขาแล้วไม่ได้มีมาดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ว
เขานี่ไม่ปิ๊งหรืออะไรยังไง
ไม่ใช่สเปคเราใช่ไหมอะ
ไม่เหมือนกับไม่รู้ว่าเราไม่ได้คุยกันแบบจีบจีบตั้งแต่ตอนแรกมั้งคะก็เลยไม่ได้
อ่าเขาก็ไม่มีท่าทีจีบเลย
เขาก็ไม่ได้มีท่าทีจีบเราก็แบบ ก็ไม่มีอะไรอะ
อ่าแล้วถ้าเขาจีบขึ้นมาจริงๆยังไงครับ
ก็ต้องศึกษาดูมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
หนุ่มๆที่คุยกับเราอยู่อีกคนที่คุยกับเราอยู่เขาถามเรื่องพี่โป๊ปไหมคะ
อ่า
แล้วก็มีข่าว
ก็ไม่ค่อยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยมายุ่งเรื่องส่วนตัวแล้วเขาก็จะแบบเหมือนทิ้งสเปซให้เราอะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็มีคนที่
เขามีแอบหึงไหมคะ
อ่า
กับพี่โป๊ป
ก็ไม่นะคะคือเหมือนกับเรากับเขาก็ยังไม่ได้อะไรมากมายก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะเขาก็คงแบบไม่ได้กล้ามาหึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นเพราะแรงคู่จิ้นหรือเปล่าทำให้แบบมีข่าวออกมาว่าเราไปต่างจังหวัดด้วยกัน
มิวว่านะมันเป็นเพราะว่ามิวไปต่างจังหวัดแล้วมิวมีถ่ายรูปกับหมาโกลเด้นตัวหนึ่ง <laughs> หรือเปล่าอันนั้นหรือเปล่าคิดว่าแล้วมันเหมือนกับมันเป็นหมาโกลเด้นที่แบบอยู่ดีก็วิ่งมาตอนที่เรากำลังถ่ายแบบอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วคนเขาคงคิดกันมั้งว่าหมาโกลเด้นอันเนี้ยคือหมาของพี่โป๊ปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> ก็เลยคิดว่าเราไปด้วยกันเหรอน่าจะอันนี้มั้งคะ
เรียกว่าแฟนคลับที่ลุ้นๆอยู่ก็หมดสิทธิ์แล้วอย่างนี้ป่ะคะหมดสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่า
อ่าดับไฟฝันเลยไหม
เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องกัน
ยังจิ้นได้ต่อไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็จริง
เอาเป็นว่ายังไม่ปิดโอกาสพี่โป๊ป
ก็ ไม่รู้อะก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดอะ
แต่เราก็มีคนที่คุยอยู่
<laughs> ก็มีคุยอยู่บ้างค่ะ
แล้วคนที่เราคุยอยู่ตอนนี้คือแบบไปพัฒนาไปถึงไหนแล้วยังไง
ไม่ค่อยได้พัฒนาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เหมือนกับเราทำงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำงานด้วยมันเหมือนกับก็ ไม่ค่อยได้เจอกัน
คนนี้คุยกันมานานหรือยัง
รู้จักมาประมาณ3 ปีได้แล้วค่ะ
ขึ้น
อืม
คนจะมองว่า
ขึ้นเข้าขั้นแฟนเลยใช่ไหม
อ่า
โอ้ยังอีกเยอะเลยพ่อแม่ยังไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะ
แต่ก็มีโอกาส
คนจะมองว่าเขาเป็นนางเอกแล้วก็เลิกกับแฟนนอกวงการอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออแบบ เออ กลัวไหมกลัวคนจะมองอย่างนั้นอ่ะ
เป็นนางเอกแล้ว ไม่กลัวเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นแฟนเลยอ่ะเราแค่คุยกันอยู่เองนะ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้เรียกว่าห่างกันแล้ว
คือก็ไม่ได้ห่างนะมันก็เหมือนเดิมก็คือเราก็คุยเหมือนเดิมอะค่ะ
อืมก็คือยังไม่มีพัฒนาอะไรมากขึ้น
ปกติก็คือไม่ค่อยได้คุย
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากขึ้นก็คือเหมือนเดิม
จากเดิม
เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีค่ะ
อืมแปลว่าตอนนี้หนุ่มคนอื่นๆก็ยังมีสิทธิ์อยู่
ก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็มี
อย่างล่าสุดเห็น
มี
เหมือนไม่ผูกมัดไม่ปิดกั้นตัวเอง
ก็ไม่ได้ผูกมันไม่ได้ปิดกั้นค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวจริงๆก็ยังไม่ค่อยอยากมีเท่าไหร่ก็คือแบบคุยได้อะไรอย่างนี้ได้
ตั้งแต่ละคร
ถ้าอยากมีอยากเป็นหนุ่มนอกวงการหรือในวงการดีครับ
จริงๆก็ อยากนอกนะคะเพราะว่าเหมือนกับถ้าในวงการเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาจะต้องไม่มีเวลาให้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อื
ตั้งแต่ละครออนไปแบบเราฮอตมากมีหนุ่มๆเข้ามาเยอะไหมคะผมช่วงนี้
ม
ไม่มีเลยอ่ะ <laughs> พูดจริงว่าไม่เห็นจะมีใครเข้ามาเลยไม่มีเลย
เขาไม่กล้าหรือเปล่าเห็นเราเป็นท่านหญิงอะไรอย่างเงี้ย
ท่านหญิงแต้ว
แต้ว
กลัวจะเป็นเหมือนในละครหรือเปล่า
กลัวโดนถอดยศเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ค่ะไม่มีอ่ะไม่มีจริง
ครับตอนนี้มีผลงานเรื่องต่อไปให้เราได้ติดตามไหมครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดกล้องทรายสีเพลิงค่ะก็น่าจะได้ดูประมาณปลายปีค่ะเราเล่นเป็นรับบทเป็นลูกศรค่ะลูกศรจะเป็น
อืม รับบทเป็นใครในซายสีเพลิง
character แบบว่า อ่อนต่อโลกแล้วก็ ดูแบบว่ายังไงอะไม่ทันคนแล้วก็รักพี่พี่ก็คือพี่ชมพู่ค่ะคือพี่เขาจะกลับมาแก้แค้นเราแต่เราก็แบบว่าไม่รู้มองว่าเขาเป็นพี่แสนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอ่าอ๋อ
ความยากง่ายของเรื่องนี้กับเรื่อง
อืม
เล็งมาต้องประกบกับ ค่อนข้างต่างกันมากเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ character แบบเป็นผู้หญิงแบบเรียบง่ายอ่อนแออย่างเรื่องท่านหญิงเนี้ยจะเป็นแบบว่ามั่นใจแล้วก็แบบสูงสักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็น่าจะแบบว่ายากเหมือนกันเพราะว่า เราต้องเล่นแบบให้มันดูเป็นแบบไม่มีอะไรจริงๆอะค่ะ
กลัวคนจะมองไหมคะว่าแบบเอ้ยเรื่องท่านหญิงเนี่ยเราเป็นนางเอกแล้วพอมาเรื่องนี้ก็แบบเออลองจากพี่ชมพู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อว่าคนเขาไม่น่าจะมองอย่างนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมิวเองก็ดีใจที่ได้เล่นเพราะว่าเหมือนแบบประกบรุ่นใหญ่หมดเลยนะพี่ชมพู่พี่ป๋อพี่ชาคริตซึ่งแบบ มันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะได้ร่วมงานกับพี่ๆแล้วก็แบบว่าดูว่าเขาแบบมีเทคนิคหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กลัวว่าจะถูกลดเกรดให้เป็นนางรองไม่เป็นนางเอกแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ไม่ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้ขอวกกลับมานิดนึงเรื่องพี่โป๊ปเห็นพี่โป๊ปเขา วาดรูปอัพขึ้นอินสตาแกรมมันให้รูปให้เราด้วยอะไรอย่างงี้
โอ้ยเขาไม่ได้ให้เราค่ะเขา มันจะมีงานที่โรงพยาบาลค่ะวันที่29เนี้ยซึ่งแบบเป็นงานเหมือนกับเอาของรักไปประมูลแล้วพี่โป๊ปก็เลยวาดรูปคู่เรากับพี่โป๊ปมาเพื่อเอาไปประมูลในงานนี้
ทำไมต้องเป็นรูปของเราด้วย
เป็นของรักนะ
ก็คงเป็นเพราะว่าเรากำลังมีละครด้วยกันอยู่มั้งคะก็เลยแบบว่า วาด เรื่องวาดรูปแบบในตัวละครขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
อิน
โอ้ย
ต้องจิ้นกัน
เขาไม่น่าไม่หรอกค่ะ
ทำตัวเราแบบว่าเออเฉยๆกับเขาเขามีทีท่าที่แบบว่าเอ้ยจะมาชอบเรามาจีบเราบ้างไหม
ก็ไม่นะเขาก็แบบเฉยๆกับเราอย่างเงี้ยแหละ
เออโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จบ
นะคะ
อร่อยมาก
อ่ะก็เคลียร์กันไป จริงๆวันนี้พี่โป๊ปออกงาน แต่ว่าเกิดผิดพลาดเล็กน้อย
อืม
จากเรานะไม่ใช่จากเขา
จากเรานะก็เลยแบบไม่ได้พุทธข่าวมา
อืม
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวรองานหน้าถ้าพี่โป๊ปออกงานนะคะ
ค่ะ
ไปถามกันดีกว่าว่าจีบน้องเขาหรือเปล่าแต่น้องเขามีคนคุยอยู่แล้วเขายืนยันมากเลยนะ
ใช่ ค่ะก็คงจะพี่โป๊ปก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าพี่โป๊ปเหมือนมีข่าวกับน้องสตรอเบอรี่ชีสเค้กก็ไม่รู้ว่าไงเพราะเหมือนพี่โป๊ปเขาชอบแนวสไตล์แบ๊วๆว่า
แบ๊วเขาเรียกว่าหน้าแมว
อืม
เออเห
หน้า
งงไหม
รอ
แมว
หน้างุ้งงี้งุ้งงี้อ่ะหน้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบ๊วแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยหน้าแมวหน้าแมว
เออ
นะคะอ่ะช่วงนี้พักเบรกก่อนดีกว่าค่ะช่วงหน้า
ค่ะ